สวัสดีค่ะ วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาของทางสวนค่ะ โดยเฉพาะ ต้นที่สวยๆสีที่ชอบค่ะ เป็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น สมบัติสยามใบกลมค่ะ อย่างสมบัติสยามใบกลมเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะค่ะ อย่างเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสมบัติสยามใบกลมเขียวค่ะ โดยที่ใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นไม่ต่างจากสมบัติสยามใบกลมแดงอะค่ะ โดยแต่พื้นใบของเขาเนี่ยจะต่างตรงที่ว่าของเขาเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็เส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะนี่ แล้วก็บนพื้นสีเขียวเนี่ยจะมีจุด ที่เป็นปื้นๆสีแดงเนี่ยกระจายอยู่ทั่วใบค่ะ กาบก้านของเขาก็จะเป็นสีขาวแกมแกมแดง โดยเฉพาะสีแดงเนี่ยจะชัดอยู่ตรงที่เป็นลิ้นของของกาบเนี่ยค่ะ ก็จะแดงชัด ส่วนตรงส่วนที่ไม่ใช่ ลิ้นของใบเนี่ยจะจะไม่ไม่ไม่เป็นสีแดงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อย่างต้นที่ เป็นสีแดงนี่พื้นใบหลักๆเขาจะเป็นสีแดง จะกลับกันกับ สมบัติสยามใบกลมเขียวเนาะ โดยพื้นจะเป็นสีแดงแต่เป็นจุดสีเขียวๆเป็นปื้นๆเนี่ยกระจายอยู่บนพื้นใบสีแดงค่ะนี่กาบก้านเขาก็จะเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นสีออกสีขาวแกมแดง โดยแดงมากที่สุดก็ตรงลิ้นของร่องใบ เอ้ยร่องกาบร่องก้านเขานี่แหละค่ะนี่ ก็ใต้ใบของเขาจะเหมือนด้านบน เพียงแต่เป็นสีที่ซีดกว่า เส้นเอ่อแกนกลางใบด้านล่างหรือเส้นกระดูกใบเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับกาบก้านของเขาคือสีขาวเนี่ยค่ะ ยาวมาจนถึงปลายใบค่ะ นี่คือด้านล่างส่วนด้านบนเนี่ย เอ่อเส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาเขาอ่ะจะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบคือสีแดงค่ะ นี่คือความสวยที่เอ่อไม่ไม่ต่างไม่ต่างกันมากนักค่ะ ต่างกันเพียงสีของพื้นใบ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะกลายค่ะ กลายโดยมีใบที่เป็นสีเขียวด้วย มีใบที่เป็นพื้นสีแดงด้วยค่ะนี่ ก็ต้นนี้ก็ตีว่าเป็นลักษณะกลายค่ะนี่ ก็มีใบที่เป็นฮับๆอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ นี่ นี่คือความสวยความงามของเอ่อสมบัติสยามใบกลมแดง สมบัติสยามใบกลมเขียวค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ความสวยของเขาค่ะ ลักษณะใบของเขาจะแข็งค่ะ จะแข็ง แล้วก็ใบเป็นร่องๆ จะเหมือนกันทั้งเอ่อทั้งสมบัติสยามใบกลมแดงและสมบัติสยามใบกลมเขียวค่ะ เนี่ยใบของเขาจะเป็นแข็งๆเนี่ยค่ะนี่ แล้วก็ใบจะไม่เรียบลักษณะใบค่ะ นี่บางใบก็จะเป็น เป็นเอ่อ ปลายใบเนี่ยจะกลม บางใบก็จะเป็นเอ่อปลายใบแหลม ซึ่ง สมบัติสยามใบกลมสีแดงนี่ก็จะเหมือนกันค่ะ บางใบนี่ก็จะเป็นกลมเลยล่ะค่ะ บางใบก็เป็นแหลม แต่ใบที่แหลมนะมีส่วนน้อยค่ะ ใบที่เป็นปลายแหลมอะค่ะ จะส่วนน้อยค่ะนี่ก็จะสวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกลายค่ะ หยิกสยองเนี่ยค่ะนี่ คือ คือเขาเริ่มกลายค่ะเนี่ย กลายในที่นี้ก็คือลักษณะของเขาจะเป็นหยิกหยิกหยองหยองอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้เป็นโรคนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นลักษณะกลายของเขาค่ะนี่ ความสวยนี่ก็เป็น สมบัติสยามใบกลมเขียว สมบัติสยามใบกลมที่เริ่มกลายค่ะ โดยที่จะมีทั้งใบสีแดง พื้นใบสีแดงและพื้นใบสีเขียวอยู่ในต้นเดียวกันค่ะนี่ ความสวยงามของเขาล่ะค่ะ สมบัติสยามใบกลม เอ่อ เขียวและสมบัติสยามใบกลมแดงค่ะนี่ การดูแล การดูแลเขานี่ก็ อย่างหน้า หน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ ลมแรง อากาศแห้ง พออากาศแห้งเนี่ยก็การรดน้ำจากแต่ แต่ช่วงหน้า หน้าฝน หรือ เอ่อ หน้าที่มีความชื้นในอากาศเยอะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งจะรดน้ำอยู่ประมาณสองครั้ง แต่ส่วนหน้า หน้าหนาว ลมแรง อากาศแห้งเนี่ย ก็สามารถเพิ่มจำนวนครั้งในการรดได้อาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นสามครั้งได้ค่ะนี่ ก็ แล้วก็ เอ่อ ช่วงหน้านี้ผีเสื้อเยอะ ก็ศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งของ เอ่อ อโกลนีมานี่ก็คือหนอนผีเสื้อนั่นแหละค่ะนี่ อย่างนี้ก็โดนไปแล้วค่ะนี่ ก็หนอนเนี่ยค่ะ หนอนก็หนอนกินเนี่ยค่ะ ก็ เราก็พยายามฉีดหรือพ่นเป็นการป้อง ป้องกันป้องปรามแล้วนะคะ ดีกว่าว่า เอ่อ จะให้เจอตัวแล้วมันก็จะเกิดการ เอ่อ เสียหายโดยเนี่ยก็เน้นว่าเป็นการป้องปราม อย่าให้ว่าเจอตัวหนอนแล้วค่อยมา มาดูแลค่อยมาฉีดมาพ่น เพราะฉะนั้นหน้านี้เชื้อราหรือเพลี้ย เป็นตัว เป็นตัวสำคัญในการที่ว่าเราต้องดูแลเอาใจใส่ บางทีเชื้อราเกิดจากน้ำค้างก็มีราน้ำค้าง แล้วก็ เอ่อ พวกเนี้ยราเปื่อยใบเปื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็มี ก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ยาป้องกันเชื้อรา ยาป้องกัน เอ่อ โรค ใบเปื่อย ส่วน หน้านี้ก็อย่างว่าแหละศัตรูพืชก็เยอะ โดยเฉพาะพวกหนอน หนอน หนอนตัวใหญ่ๆ หรือ สังเกตดูว่าถ้าเมื่อไหร่จะเกิดหนอนเนี่ย ผีเสื้อจะมาบน มาบินวนเวียนอยู่กับ เอ่อ ไม้ของเราเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังค่ะ ก็พ่นยาพ่นอะไรป้องกันเอาไว้เป็นการ กำจัดไข่ของแมลงไข่ของหนอนอะไรอย่างเงี้ยไข่ของผีเสื้อเพื่อว่าไม่ให้เขาเป็นเป็นตัวหนอนมาทำการรบกวนหรือกินใบไม้ของเราให้เสียหายได้อะไรเงี้ยค่ะวัสดุปลูกวัสดุปลูกของเขาเนี่ยก็จะเน้นโปร่งๆร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนั่นแหละค่ะก็วัสดุปลูกนี่ก็เอาที่ความพร้อมของแต่ของแต่ละพื้นที่ของแต่ละคนบางคนนี่เอ่อ บางพื้นที่นี่อย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยใบก้ามปูหายากนิดนึงเนาะก็ เอาที่เราสะดวก จะเป็นใบก้ามปูหมักกาบมะพร้าวสับ แล้วก็เน้นให้เขาโปร่งๆอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วดินจะเป็นส่วนประกอบส่วนน้อยค่ะเพื่อ เพื่อป้องกันว่าไม่ให้ดินเขาแน่นจนเกินไปแล้วก็ใส่ดินเป็นส่วนน้อยเพราะว่าไม้ไม้บางบางบางชนิดเนี่ยถ้าเป็นรากอากาศ รากใหญ่ๆขาวๆนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ดินก็ได้ค่ะเป็นวัสดุอย่างกาบมะพร้าวสับหรือว่า พวกถ่านเนี่ยทุบๆๆให้เขาเป็นชิ้นที่พอเหมาะแล้วก็ปลูกได้เพราะว่าอย่างพวกรากอากาศไม่จำเป็นต้องใช้ดินแต่ไม้ บางต้นที่มีรากฝอย จำเป็นต้องใช้ดิน ในการผสมปลูกค่ะเพื่อให้รากเขาเนี่ยหากินหรือว่าให้รากเขาเกาะเกาะ มีสารอาหารเอาง่ายๆค่ะให้มีสารอาหารครบถ้วน รากฝอยจำเป็นต้องมีดินเป็นส่วนผสมในการปลูกค่ะแต่ว่าเป็นส่วนน้อยไม่ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเพื่อไม่ให้ดินเขาแน่นจนเกินไปเพื่อไม่ให้วัสดุปลูกแน่นจนเกินไปค่ะนี่ ก็สำหรับการปลูกไม้ประดับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะส่วนทางสวนเนี่ยจะใช้ใบก้ามปูหมักกาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำอย่างน้อยสามวันนะแต่ละวันเปลี่ยนน้ำใหม่อะค่ะแล้วก็มีเพอร์ไลท์ผสมบ้างแต่บางครั้งเพอร์ไลท์ไม่มีเราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับกับ ใบก้ามปูหมักก็เท่านั้นก็ก็โปร่งค่ะส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นออสโมโคสเนี่ยค่ะสูตรเสมอสิบสาม สิบสาม สิบสามนั่นแหละค่ะที่ใช้อยู่มูลไส้เดือนก็จะใส่บ้างถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าออสโมโคสนี่ก็เป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านี่ก็ถือว่า เพียงพอจะสูตรสามเดือนหกเดือนแล้วแต่เราถนัดเรามีค่ะนี่ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ